สองนาทีก่อนนอน ภาวนาบทนี้ มารผจญคนปองร้ายพ่ายแพ้ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง ท่านผู้ฟังคะ หลายท่านอาจจะรู้สึกถึงพลังงานด้านลบที่มีอยู่รอบตัว รู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกเหมือนมีมารผจญ เราจะทำอะไรก็ขัดแข้งขัดขา จะทำอะไรก็มีอุปสรรคไปหมด บางท่านอาจเป็นเพียงความอิจฉาริษยาของบุคคลรอบตัว บางท่านอาจจะหนักหน่อย ถึงขั้นปองร้ายกันก็มี คลิปนี้บัวบูชา มีพระคาถาที่มีพุทธคุณด้านการเอาชนะคนที่เป็นมารผจญ หรือคนที่มาปองร้ายเรามาฝากท่านผู้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หากชีวิตกำลังมีอุปสรรค รู้สึกเหมือนมีมารผจญอยู่ ลองตั้งจิตให้แน่วแน่และมีสมาธิ พร้อมทั้งสวดคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอ เชื่อว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ทั้งหลาย จากร้ายให้กลับกลายเป็นดีได้ พระคาถานี้เป็นบทสวดมนต์ยอดนิยม ที่หลายๆคนเคยได้ยินชื่อ นั่นก็คือคาถาพระพุทธเจ้าปราบมาร หรือคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร ซึ่งเป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เชื่อกันว่าสามารถสวดเพื่อเสริมสิริมงคล และช่วยทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้นั่นเองค่ะ คาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร เป็นคาถาที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เชื่อกันว่ามีอานุภาพขจัดภัยร้ายทั้งปวง ขจัดอุปสรรคที่เปรียบได้กับมารผจญ และป้องกันสิ่งไม่ดีทั้งหลาย หากมันภาวนาเป็นประจำ จะสามารถใช้เป็นคาถาชนะคู่แข่ง ชนะมารผจญ ชนะคนปองร้าย เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตได้ บางตำราเชื่อว่าใช้สวดเสริมดวงแก้ดวงตก โดยในบทพระคาถาได้กล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้า ที่ได้เอาชนะซึ่งหมู่มารอสูรผู้มีฤทธิ์ร้ายกาจ พระคาถานี้มีอยู่หลายตำรับและหลายครูบาอาจารย์ โดยหนึ่งในนั้นที่เป็นที่นิยมสวดกันมาก ก็คือคาถาของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งสายกรรมฐานนั่นเองค่ะ คาถาพระพุทธเจ้าชนะมารนี้ มีที่มาตามพุทธประวัติคือ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้ณใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ท้าวสวัตตีมารพร้อมด้วยเหล่าเสนามารจำนวนมากได้เข้ามาขัดขวาง เพื่อให้พระองค์เกรงกลัวและลุกหนีไป แต่พระองค์ก็ยังทรงประทับนิ่งไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์นั้น ทำให้องค์พญามารโกรธมาก จึงสั่งให้มารบริวารทั้งหลายเข้าทำร้าย พระพุทธองค์จึงระลึกถึงบารมีสามสิบทัศที่ทรงบำเพ็ญมาในทุกภพทุกชาติ โดยขอให้พระแม่ธรณีเป็นพยาน ระหว่างนั้นแม่พระธรณีจึงโผล่พ้นขึ้นมาจากพื้นดินขึ้นมา แล้วทำกริยาบิดมวยผมจนน้ำท่วม กระแสน้ำดังกล่าวได้พัดพามารทั้งหลายให้ออกไปจากบริเวณนั้น จนทำให้ท้าวสวัตตีมารยอมแพ้ในที่สุด ด้วยพุทธประวัตินี้จึงทำให้เกิดการสร้างพระพุทธรูปปางชนะมาร และเกิดเป็นที่มาแห่งพระคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารนั่นเองค่ะ สำหรับวิธีสวดนั้นให้หมั่นสวดเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน หรือหากอยู่ในภาวะที่ประสบกับอันตราย และอุปสรรคก็สามารถสวดได้ แต่ต้องตั้งจิตให้เป็นสมาธิและเชื่อมั่นศรัทธาว่า อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถาจะช่วยให้ชนะอุปสรรคทั้งหลายได้ จึงจะได้ผลดีค่ะ ก่อนอื่นให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจมาเรชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสัจจังปกาเสติ ธัมมจักกังปวัตตยิ เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเม ชยมังคลัง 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 คำแปลคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร ข้าพเจ้าขอนอบน้อมบูชาพระพุทธองค์ ผู้ทรงชนะมารทั้งห้า ผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาวิมุตติ ผู้ทรงประกาศอริยสัจสี่ ผู้ยังให้พระธรรมจักรให้หมุนไป ด้วยการกล่าวสัจจวาจานี้ ขอชัยมงคลจงมีแก่ข้าพเจ้าเทอญ ท่านผู้ฟังคะ เมื่อชีวิตต้องพบเจอกับอุปสรรค การสวดมนต์พระคาถาพระพุทธเจ้าชนะมาร โดยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ก็เป็นอีกวิธีที่จะช่วยผ่อนคลายความฟุ้งซ่านในจิตใจได้ และหากสวดด้วยความเข้าใจ ความศรัทธา มีจิตเป็นสมาธิขณะสวด ก็จะมีอานิสงส์ช่วยให้เราสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหมู่มาร หรืออุปสรรคขวากหนามต่างๆในชีวิต หรือจะใช้เพื่อแก้ดวงตก ทำอะไรก็ติดๆขัดๆไม่ราบรื่น รวมถึงมีปัญหาเรื่องเงินทอง เงินไม่พอใช้ เงินขาดมือ หรือไม่ว่าติดวิบากกรรมใดๆอยู่ก็ตาม แนะนำให้ลองท่องคาถาบทนี้ แล้วจะช่วยอุ้มชูดวง และบรรเทาดวงที่กำลังแย่ๆให้ดีขึ้นได้ค่ะ หากใครกำลังเจอปัญหาในชีวิตอยู่ ลองนำไปสวดภาวนาหรือเปิดฟังในระหว่างวันกันดูนะคะ และอย่าลืมสิ่งที่เราย้ำเตือนกับทุกคลิปว่า ตัวเราเองต้องหมั่นทำความดี คิดดีทำดี และขยันทำมาหากินอย่างสุจริต และอย่าลืมดูแลเลี้ยงดูบิดามารดาผู้เป็นพระอรหันต์ในบ้าน และทำทานเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เผื่อชาติหน้ามีจริง เราจะได้มีผลบุญหนุนนำติดตัวไปในชาติหน้าค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากคำพูดใดผิดพลาด หรือทำให้ท่านใดไม่สบายใจ บัวบูชาขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ